เธอคือเทวดา เทวดา
น่าสงสารจังเลยนะครับคนที่เป็นริดสีดวงเนี่ย จริงไหมครับน้องแจ็คกะรีน
ผิดคนละลุงหนูชื่อน้ำแข็ง
อ้าวแต่อย่างน้อยก็ยอมบอกชื่อแล้วน้องน้ำแข็งครับ พี่ชื่อสาธุนะครับ พี่อยากรู้ว่าน้องมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเหรอ
เรื่องส่วนตัวค่ะ
เรื่องส่วนตัว เรื่องส่วนตัวแล้ว มันเรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวค่ะไม่ใช่เรื่องส่วนรวมที่เอามาตั้งเป็นกระทู้แล้วให้ใครต่อใครเข้ามาคอมเมนต์ เข้าใจไหมคะลุง
พี่ไปส่งไหมจ้าน้อง
เป็นมอไซค์วินเหรอคะ
อ๋อส่งเอกสาร50ปากซอย15จ้า
แล้วปากห้อยล่ะคะ
อีกนิดก็ถึงพื้นแล้วล่ะจ้าเฮ้ย ไปนั่งรถเล่นกับพี่ไหมจ๊ะ เชิญนะเชิญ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  ทางนี้จ้ะทางนี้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 นั่ง ลองคิดดูนะจ๊ะ เวลานั่งรถไปนะจ๊ะ อากาศดีๆลมเย็นๆนะครับพัดผ่านแก้มผ่านหูเราไปนะครับเข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งซ้ายปุ๊บปุ๊บเจอหินเจอหินปุ๊บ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 เข้าโค้งขวาโอ้เจอหินเลยหลบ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 ไอ้ตรงนี้สนุกมากเลย เจอลูกระนาดนะสัก100 ลูกนะ
โอ๊ย ไปคนเดียวเหรอค่ะหนูไม่ชอบโค้งซ้ายโค้งขวาแล้วลูกระนาดกึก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 อะไรของลุงหรอก
ไม่เป็นไรจ้ะถ้าไม่ชอบนั่งรถก็ไม่ว่าอะไรนะจ๊ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่พาไปหาอะไรอร่อยๆทานดีนะเอาแบบว่าส้มตำแซ่บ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 เผ็ดเผ็ดนะนึกแล้วนี่มันแสบไปถึงใจสะใจอ่ะ
ไปเถอะแซ่บแซ่บแสบแสบหนูก็ไม่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรผาดโผนด้วยค่ะ
โอ้ งั้นแสดงว่าต้องชอบอะไรที่มัน หวานๆแล้วก็ โรแมนติกโรแมนติกใช่ไหมคะ
มีคนเอาเรื่องอัวไปลงคอลัมน์ตอบปัญหาทางเพศอีกแล้ว พวกมันเลวมากมันต้องตาย
อย่าถึงกับฆ่าแกงกันเลยนะ พฤติกรรมรุนแรงไม่ควรลอกเลียนแบบ
แบบเนี้ยมันตั้งใจประจานอัวชัดๆ
โอ้ย ประจานอะไร
มันว่าอัวปวกเปียกป้อแป้ตื่นสายไม่ขันไม่ทันกินน้ำว่าอัวเหมือนนกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่าแล้วอัวจะเอาหน้าไปไว้ไหน มาประจานแบบนี้กันทำไม
กูว่าตอนนี้มึงกำลังประจานตัวเองอยู่
เฮ้ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่ามีจุดขาย แต่ถ้าเกิดเป็นจอร์จนะ
ไม่ซื้อ
ทำเถอะ พวกมันจะต้องลงหนังสือพิมพ์แบบอัวบ้างแต่เป็นข่าวถูกฆ่าล้าง อัวนะจะจับมันแก้ผ้า เอาหนังกระติกรัดมันเปียก
โอ้ยอย่างนี้มันต้องหายใจไม่ออกตายมึงไม่เสียดายหนังติ๊กไงวะ
ได้งั้นว่าเปลี่ยนใหม่ว่าจะตัดมันทั้งยวง
เอาถึงขั้นสูญพันธุ์เลยเหรอเนี่ย โหดร้ายจริงเลยแต่บ้าบ้าที่สุด
เฮ้ย ตัดสะดือแล้วดึงสายสะดือมาทั้งยวงนี่มันโหดร้ายตรงไหนวะ
นี่จะว่าไปแล้วพวกเราคงขาดใจตายตั้งแต่หนังกระติกรัดแล้วล่ะ
ว่าจะอยู่ไหมว่าไปกันเถอะ
เดี๋ยว รีบไปไหน
อย่าทำอะไร เราขอร้อง
ว่าต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอร้องพวกลือ ช่วยว่าด้วย หาตัวคนร้ายหัวด้วยนะ
ว่าไงนะ
ใช่ที่ต้องหาให้เจอมันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆถ้าหาเจอนะว่ามีรางวัลให้ด้วยนะ
โกตันที่เรียกมาเนี่ยเรียกมาให้ช่วยงั้นเหรอโอ้โหเฮ้ยนึกว่ารู้ความจริงแล้ว
น้ำแข็งครับ นี่ครับดอกไม้ มอบไว้ให้ซับน้ำตาเธอ
ลุงพูดขนาดนี้แล้วชยามิชัยเราจะเอางานที่ไหนทำเนี่ย ลิเกไปปะเนี่ย ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบ
ก็
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาไปห่างๆเลยนี่ท่าทางน้องเขาจะแพ้เกสรดอกไม้แล้วเนี่ย
แพ้ดอกไม้เหรอครับ
โอ้เอาไปห่างๆไปห่างๆ
โอ๊ยทำไมต้องเจอแต่ผู้ชายงี่เง่าแบบนี้ด้วยเนี่ย
น้ำแข็งครับ ผู้ชายเนี่ยไม่ได้เลวเหมือนกันหมดนะครับ ถึงฉันจะไม่เข้าใจความเจ็บปวดของเธอ แต่ฉันก็พร้อม ที่จะเอาหัวใจดวงนี้ รับฟังเธอ
เอาไปค้างรับหมัดกันไหมลุง
เอ้ยเจ็บที่มีเขานี่เคยเจอมาแล้วครับ น้องน้ำแข็งครับ
ไม่ชอบคนที่ชอบเยาะเย้ยคนอื่นเข้าใจไหม มันไม่แมน
น้ำแข็งครับน้ำแข็ง ก็คือเดี๋ยวกันครับพี่แค่จะบอกว่า เดินดีๆนะ <laughs> เป็นห่วง
เดินทุกวันจะไม่ดีได้ไง
ครับ
คิดว่าอบอุ่นหรือไงรำคาญ รำคาญ
ดึงได้นะโอ้
อะไรเนี่ย โอ้ย อย่างนี้เมื่อไหร่น้ำแข็งจะเลิกเกลียดผู้ชายเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ใครเกลียดผู้ชายเหรอ ฮะ โอ้ ดอกไม้ เอามาให้ใครอ่ะ ฮะ อ้าว เฮ้ย มีพิรุธมากเลยเนี่ย
ไป ไม่ไปไม่ไปไม่ไปไปไป ช่วยด้วย
หยุดนะ โอ้โหพวกนายจะพาน้ำแข็งไปไหนเนี่ย
จะพาน้องไปหาหมอครับแต่น้องเขาไม่ยอมให้หมอผู้ชายตรวจ
ไม่เกลียดผู้ชายถึงขั้นหมอนี่ก็ไม่ให้ยุ่งเลยเหรอเนี่ย
โอ๊ยไม่ฉันไม่ยอมให้ผู้ชายเนี่ยเปิดก้นฉันหรอก
ก้น คงหมายถึงก้นบึ้ง ที่มีติ่งความหลังที่แสนเจ็บปวดอยู่นั้นใช่ไหมน้ำแข็งใช่ไหม
จะพูดมันได้อะไรขึ้นมาเนี่ย
ไม่พูดก็ได้ครับไม่พูดครับไม่พูดหยุดแล้วครับ แต่พี่ว่า น้องน้ำแข็งเนี่ยให้หมอได้ดึงติ่งความเจ็บปวดเหล่านั้นออกมาดีกว่านะครับ
ไม่ ให้มันคาอยู่นั้นแหละอย่ามายุ่งกับติ่งความหลังที่แสนเจ็บปวดของฉันได้ไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
โอ้ย
ทำไมต้องมาทะเลาะกันแถวนี้ด้วย ชอบนั่งไงรถเข็นเนี่ยชอบยกรถเข็นของคนอื่นเขาเนี่ยฮะมาเลยมาเลยลองนั่งดูเอานั่งดูนั่งดู
เดี๋ยวจะโยกให้เข็ดเลยเอา
โอ้ยพี่ครับ
ไปเลยไปเลย
พี่ครับ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ครับใจเย็น
น้ำแข็ง โอ้นี่มีประกันชีวิตได้ยังเนี่ย
พี่ก็เอาจริงแน่เลยเข็มถากำแพงขนาดนั้นน่ะ
โอ้โหใครกันนะทำให้น้ำแข็งไม่เกลียดผู้ชายได้ขนาดเนี้ย
เป็นยังไงอ่ะ ฉันจะรักษาแผลใจของน้ำแข็งให้จงได้
แผลใจของใคร
เขตโรงพยาบาล ห้ามเสียงดัง
โอ๊ยขอโทษนะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อ้าว หายไปอีกแล้ว มีพิรุธเนี่ย
เทวดาเทวดาเทวดา